สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พวกผมจะมาศึกษาเกี่ยวกับเซ็นเซอร์และบอร์ด Arduino กับผมนาย Nonthakorn Pinthong
ผมนายสหัสวรรษ กรรัตน์
ผมนายณัฐกิตติ์ เหม้ยขันหมาก
ผมนายกันต์กวี พิมจุฬา
ผมนายเตวิช สุวรรณศรี
ไปรับชมกันเลยครับ
อ่าวันนี้ผมจะมาอธิบายหลักการทำงานของเซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์เนี่ยจะส่งสัญญาณดิจิตอลออกมาเป็น หนึ่ง กับ ศูนย์ ถ้าเป็นอนาล็อกเนี่ยจะออกมาเป็น หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ กับ ศูนย์ นะครับ สถานะก็คือ High กับ Low ตามลำดับเลยนะครับ อ่าถ้าเซนถ้าวัตถุผ่านเซนเซอร์เนี่ย มันจะออกมาเป็น Low หรือ Logic หนึ่ง ถ้าไม่ผ่านเซนเซอร์เนี่ยจะออกมาเป็น High หรือ Logic ศูนย์ แล้วในโปรแกรมเนี่ยเราจะใช้ขาที่สองของบอร์ด Arduino ต่อเพื่อใช้อ่านข้อมูล แล้วมันจะเป็นขา interrupt นะครับ เหตุผลเพื่อจะเขาเรียกว่าขั้นขั้นจังหวะโปรแกรมครับ เพื่อให้อ่าน เพื่อเวลามีเหรียญมาผ่านผ่านผ่านเนี่ย เพื่อได้ได้อ่านได้ทันนะครับ เผื่อบางจังหวะไอเซนเซอร์อาจจะติด delay อยู่ เราก็เลยต้องใช้ขา interrupt เนี่ยมา เพื่อใช้ในการคั่นจังหวะครับผม
อ่า นี่ก็จะเป็นขั้นตอนในการต่อ Arduino นะครับ อุปกรณ์จะมีแผงวงจร Arduino สายสายไฟสามสาย ก็หัวของมัน เอาไว้ต่อกับวงจรนี้ แล้วก็เป็นสาย ยู เอส บี ครับ เอาไว้เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะมาต่อ เราจะมาต่อสายไฟเข้าให้วงจรเข้ากันนะครับ จะมีสายหนึ่งอ่ะ มันจะมีด้านนี้ แล้วก็ด้านที่มีหัวแหลมสองด้านนะครับ สายแรกมา ก็จะนำด้านที่ไม่มีหัวแหลมครับ มาต่อกับช่อง เอ ศูนย์ ครับ อ่า และอีกสองสายที่เหลือครับ อีกสายหนึ่งสายนี้ก็ต่อกับช่องนี้ จี เอ็น ดี ครับ อันนี้อีกสายก็ วี ซี ซี ครับ เสียบให้สุดให้มันต่อนะครับ ขั้นตอนต่อไปนำตัวนี้ไปเชื่อมต่อกับแผง Arduino ตรงนี้ครับ มันจะมีคู่สองกับหนึ่งเดี่ยวครับ เอาผมจะเอาไอ้เดี่ยวเนี่ย สายเดี่ยวเนี่ยมาต่อ มาต่อกับตรงนี้ครับ ช่องสองครับ ที่มันเขียนมาดิจิตอลเนี่ยครับ ต่อเข้าไป แล้วอีกสองสายก็จะมี จี เอ็น ดี ตรงนี้ อันนึง แล้วก็ ตรงเขียนว่า ห้า วี ห้า วี ครับ อันหนึ่ง ห้า วี ห้า วี อันนี้ อ่า สักครู่ครับ ให้แน่น เสียบให้แน่น อ่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเสร็จแล้ว ต่อไปคือนำหัวตัวนี้ที่ที่ เชื่อมต่อกับ ยู เอส บี สาย ยู เอส บี นะครับ เอามาต่อ เอามาเสียบเข้าให้มันถูกต้อง ตาม ตามด้านมัน อ่า ผมได้ด้านนี้ก็ เสียบเข้าไปครับ แล้วหัว ยู เอส บี นี้ก็นำไปต่อกับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กได้เลยครับ แล้วทำการ ขั้นตอนต่อไปครับผม
อ่ะ อันนี้จะเป็นตัวบอร์ด Uno ครับ และอันนี้ก็เป็นเซนเซอร์ อ่ะ ที่เซนเซอร์เนี่ย เมื่อมีวัตถุผ่านตรงช่องตรงกลางเนี่ยนะครับ อ่ะ มันก็จะส่งข้อมูลเป็น อนาล็อกไปที่ Input นะครับ ก็คือตัวส่งมายังบอร์ดนี่ตามสายสี สีเทานะครับ แล้วก็ ก็จะ นับค่าแล้วเก็บค่าตอน ที่เราเขียนโค้ดไว้แล้วนะครับ ด้วยสายนี้เสียบเข้าคอมแล้วเขียนโค้ด อ่ะ อันนี้ส่วนตรงนี้จะเป็นสาย power ครับ ก็คือเหมือนตัวจ่ายไฟให้ตัวเซ็นเซอร์ทำงานนะครับ ก็ จะมีเพียงเท่านี้นะครับ
ต่อมาเราจะมาเขียนโค้ดกันนะครับ ตอนแรกเราก็ ประกาศตัวแปร int sensor เท่ากับ สอง นะครับ ใช้ void setup pin mode ครับ sensor input ครับผม ต่อมาประกาศฟังก์ชัน do counter ครับ ใช้เป็น attack interrupt interrupt นะครับ attack interrupt ศูนย์ ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง falling นะครับ ที่ใช้ interrupt เพื่อที่จะได้รับสัญญาณได้ทันทีนะครับ ต่อไปเป็น serial begin serial begin นี่คือ รับความถี่นะครับ แล้วก็จะให้มันอยู่ที่ เก้าพันหกร้อย ต่อไปนะครับ boolean is counter เท่ากับ false แล้วก็นับเป็น int นะครับ เข้า void loop void loop if is counter เท่ากับเท่ากับ true นะครับ Is counter เท่ากับ false ต่อมาครับ print serial print print ตัวเลขที่นับนะครับ print เขาสุดท้ายนะครับ ใช้ void do counter void do counter เมื่อเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุนะครับ เราก็จะให้มันนับเป็น true ก็ใช้ is counter เท่ากับ true ครับ แล้วก็นับ เขาบวกบวก อ่า ก็ประมาณนี้ครับ แล้วไปดูขั้นต่อไปกันครับ
ก็ต่อมาก็จะเป็น part การทดลองนะฮะ ก็จาก part ที่ที่เราได้ทำการต่อไว้อย่างนี้แล้วนะฮะ อ่า ต่อไว้อย่างนี้แล้วกับ เราได้เขียนโปรแกรมมาแล้วนะฮะ ต่อมาก็จะพูดถึงหลักการทำงานของก็จะเป็นการทดลองนะฮะ ก็คือ ต้องบอกก่อนนะฮะว่าเมื่อมีอะไรผ่านเซ็นเซอร์เนี่ย บนหน้าจอเราก็จะขึ้นเลขนะฮะ อ่า ก็มาดูกันนะฮะ ก็อันนี้ก็คือโปรแกรม ที่เราได้เขียนไว้แล้วนะฮะ จาก part ที่แล้ว ต่อมาเราก็จะนำเสียบสาย ยู เอส บี นะฮะ ซึ่งที่ต่อกับ Arduino เนี่ยฮะ เสียบเข้ากับโน้ตบุ๊กนะฮะ แป๊บนึงนะครับ อ่า พอเสียบเข้าแล้วก็จะมีไฟขึ้นนะฮะ อ่า แสดงว่าไฟเข้านะฮะ ก็ ต่อมา เราก็จะมาเริ่มรันเลยนะฮะ อ่า ต่อมาเราต้องอัปโหลดก่อนนะฮะ อ่า อัปโหลดเข้า Arduino ก่อนนะฮะ อ่า แล้วก็กด to แล้วก็ monitor นะฮะ อ่า ขึ้นหน้าจออย่างนี้แล้วใช่ไหมฮะ ขึ้นหน้าจออย่างนี้แล้ว เราก็มาดูตรงนี้ฮะ เซนเซอร์ ก็หาอะไรผ่านเซนเซอร์นะฮะ ผ่านตรงระหว่างกลางฮะ อ่า ผ่าน มันจะขึ้นหนึ่ง ผ่านครั้งที่สอง มันจะขึ้นสองฮะ อ่า ผ่านไปงี้ไปเรื่อยๆนะฮะ ก็คือ มันจะจับผ่านหนึ่งครั้งนะฮะ มันก็จะจับ เข้าในนี้นะฮะ จากที่เราได้เขียน แล้วว่ามันก็จะวนลูปไปเรื่อยๆฮะ ครั้งที่หนึ่ง อ่า สมมติครั้งที่หนึ่ง ต่อมาวนมา มันก็ครั้งที่หนึ่งบวกกับอีกครั้งนี้ฮะ ก็จะเป็นครั้งที่สองฮะ อ่า ก็บวกไปเรื่อยๆ ก็เป็นการทำงานเหมือนตัวจับวัตถุนะฮะ อ่า ซึ่งมีอะไรผ่านเซ็นเซอร์ มันก็จะนับเป็นหนึ่งครั้งนะ อ่า หลักการทำงาน ก็ทดลองจริงก็ใช้ได้นะฮะ อ่า ผ่านนะฮะ อ่า ไปเรื่อยๆนะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ
สองนาทีแล้ว
พวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ